ตัวผงกาแฟมันลอยขึ้นมาข้างบนหมดแล้วอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันมีตัว support เลยครับ รูด้านข้างของเขารูด้านข้างที่ไหลออกมาตรงนี้นะครับ เป็นร่องที่ทำให้ไหลออกมาดังนั้น พอถึงจุดปลายเราควรที่จะวนเฉพาะข้างในหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น นะครับ ก็ มาแนะนำกันแลกเปลี่ยนความรู้กันสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเอากระดาษกรองกาแฟของทาง Hario นะครับ ซึ่งในโซนเอเชียจะมีการบรรจุภัณฑ์สองรูปแบบนะครับ ก็คือแบบถุงอย่างนี้ แล้วก็แบบกล่องกระดาษแบบนี้ ถ้าเป็นโซนยุโรปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอามาให้ดู เดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์ที่ห่อด้วยถุงพลาสติกแบบนี้ แล้วก็ห่อด้วยกล่องแบบนี้กันนะครับ ที่ด้านหน้าของกล่องให้เราสังเกตที่ตัวกรองกระดาษนะครับ ขอบข้างบนจะมนไปหมดเห็นไหมครับ ให้สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ แล้วก็จะบอกว่ามันเป็นสำหรับ หนึ่งถึงสอง คลับนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ อันนี้ก็จะบอกจำนวนว่ามีทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นนะครับสำหรับด้านข้างตัวนี้ก็ บ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขา มันจะเหมาะกับ dripper ของเขานะครับ ก็แค่นั้น สำหรับด้านหลังจะเป็นคู่มือเบื้องต้นนะครับ ข้อหนึ่งควรทำตามเขานะครับ ส่วนข้อสองกับข้อสามก็แล้วแต่เราไปเรียนรู้มา เราจะไม่ยึดตามข้อสองกับข้อสาม อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายราคาของออสเตรเลียที่ผมอาศัยอยู่ณตอนทำคลิปนี้อยู่ ด้านนี้ก็เป็นแค่ที่อยู่ของทาง Hario เขาก็แค่นั้นเองนะครับ ฝาบนก็จะมีตัวบ่งบอกจำนวนชิ้นนะครับสำหรับ ชงแบบ หนึ่งถึงสอง คัพนะครับ ด้านฐานของกล่องก็เหมือนกับด้านฝาของกล่องก็จะเปลี่ยนแค่ลวดลายก็แค่นั้น ลวดลายก็มีประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกัน ข้างในกล่องก็ จะมีแค่ซองแบบนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะถุงให้ดูว่าเนื้อกระดาษเขาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแกะไปพร้อมกับผมนี่เลย นะครับ ก็จะมี เห็นไหมครับ มีจะมีรอยฉีกอยู่ เราจะฉีกแบบไหนก็ได้ ขนาดดึงแบบนี้ก็ได้ หรือจะฉีกออกมาอย่างนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่เรานะครับ ผมก็ดึงแบบนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดู เนื้อกระดาษกันนะครับ ผมลดความสว่างลงนะครับ จะได้เห็นเนื้อ พื้นผิวของกระดาษกรองตัวนี้ จับแล้วรู้สึก นิ่มมือดีนะครับ นิ่มดีครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้ เปิดให้ดู นี่คือ พื้นผิวของกระดาษกรอง Hario ตัวที่ บรรจุภายใต้ตัวที่มันเป็นกล่องกระดาษ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่อยู่ในถุงนะครับว่ามันจะมีพื้นผิวเหมือนกันไหม สำหรับตัวที่ห่ออยู่ในถุงนะครับมันก็จะมีข้อมูลเช่นเดียวกับตัวที่อยู่ในกล่องนะครับตรงมุมด้านล่างขวาตัวนี้ก็จะบอกจำนวนชิ้นอันนี้เป็นแบบร้อยชิ้นนะครับ ด้านหลังก็จะมีคู่มือบอกนะครับขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองที่สามขั้นตอนที่หนึ่งควรทำตามเขาส่วนสองกับสามก็ไปเรียนรู้ตามสูตรต่างๆที่เราไปเรียนรู้มา แต่แบบในถุงมันก็จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับเรื่องของการ รักษาของตัวทรงผงกาแฟที่อยู่ในกลวยของเขานะครับก็ประมาณนี้ ที่เพิ่มเข้ามา ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะ ถุงกันพร้อมกันเลย ที่ตัวถุงนะครับมัน จะไม่มีรอยหยักเหมือนตัวที่อยู่ในกล่อง รอยหยักอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่กล่องมันจะมีรอยหยักเพื่อให้เราฉีกได้เลือกทางเลือกในการฉีกถุง นะฮะมองเห็นนะครับเป็นรอยหยักนะเป็นรอยหยักอย่างนี้ ส่วนตัวนี้ก็ ดึงอย่างเดียวครับผมหรือใช้มีดมาปิดที่ถุงตัวนี้ดึงอย่างเดียวเลยนะครับ ดึงอย่างเดียวดึงอย่างเดียว ถ้าใช้มีดก็จะ มีที่เก็บหน่อยนะครับ อืมอันนี้คือแบบร้อยชิ้น แบบสี่สิบชิ้นก็จะเป็นเหมือนกันนะครับผมไปดูมาผม ก็เลือกแบบร้อยชิ้นเพราะน่าจะได้ใช้บ่อย มาดูตัวพื้นผิวของตัวที่ห่อจากถุงนะครับ ความนิ่มนะครับสู้ตัวที่มาจากกล่องไม่ได้นะครับตัวที่ อยู่ในกล่องน่ะมันจะนิ่มกว่านะครับ ส่วนตัวที่ ห่อมาจากถุงเนี่ยมันจะมีติ่งๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยเพื่อให้เราง้าง ออกมาได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเอง แต่ความนิ่มสู้ ตัวนี้ไม่ได้ นะครับ ความนิ่มสู้ตัวนี้ไม่ได้ดูเนื้อของพื้นผิวกระดาษดูครับว่ามันแตกต่างกันไหม แต่ความนิ่มสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับตัวที่มาจากกล่องนะครับมันจะไม่มี รอยติ่งๆเหมือนกับตัวที่มาจากถุง เดี๋ยวลองไปเทน้ำใส่ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อีกเทคนิคหนึ่งนะครับเวลาเราจะเอาตัวเมล็ดกาแฟเข้าเครื่องบดยี่ห้อใดก็ตามเพื่อไม่ให้เกิดฝุ่นเกาะตามเครื่องบดนะครับเราก็จะใช้ส้อมนะครับจุ่มน้ำนิดนึงนะครับแล้วก็เอามาคนที่เมล็ดกาแฟนะครับ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เทเข้าเครื่องยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ที่เป็นเครื่องบดมือจะได้ไม่มีฝุ่นเกาะที่ตัวเครื่องนะครับ ประมาณนี้ แค่ช้อนส้อม แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเราควรจะมี ถ้วยสำหรับตวงกาแฟโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าเครื่องบดกาแฟแต่ละอย่างมันจะไม่เหมือนกันอย่างของผมเนี่ยเป็นคอมมานเดนเต้นะครับตัวโถตัวนี้นะครับ มันเอาไว้สำหรับกรอกเมล็ดกาแฟลงไปที่เครื่องบดกาแฟแล้วก็ มาเป็นที่รองรับ ผงกาแฟ นะครับ ถ้าเราใช้ตัวนี้เป็นตัวตวงด้วยแล้วก็เอาน้ำมาคนด้วยมันจะมีละอองน้ำอยู่ที่ฐาน ทำให้ผงกาแฟมันติดนะครับ ดังนั้น เวลาที่จะตวงกาแฟควรจะมีถ้วยโดยเฉพาะเพื่อเราจะเอา น้ำนะครับ มาผสมกับเมล็ดกาแฟเพื่อไม่ให้อะไรครับผม เมล็ดกาแฟเศษผงก็มีน้อยกว่าปกตินะครับใครเคยใช้ยี่ห้อนี้นะครับมันก็จะมี ผงเยอะกว่านี้นะครับถ้าผสมน้ำนิดนึงผงที่ติด แถบนี้ก็จะลดลง ก็ใช้แปรงปัดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่เสียปริมาณกาแฟด้วย จากนั้นก็พับกระดาษไปด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับมันจะมี รอย นะครับตรงนี้อยู่ที่เป็นคู่ขนานเขาทำมาให้อยู่นะครับ แล้วก็พับไป พับไม่ต้องใช้แรงมากก็ได้นะครับไม่ต้องกรีด ถ้าเรามีอุปกรณ์อย่างตัวนี้นะครับ ผมก็มีลักษณะเหมือนเป็นตัวตักน้ำผึ้งนะครับก็จะใช้ด้ามนะครับ แหย่เข้าไปที่รู ตัวนี้ก็จะดีอย่างนะครับ เวลาเราจะง้างออกนะครับง้างกระดาษออกก็เพราะมันแยกส่วนกัน นะก็จะ ช่วยได้พอสมควรนะครับงั้นก็ ใช้ไม้ตรงนี้แหย่ไปที่รู ตรงกลางนะครับเพื่อความสะดวก เวลาเราใส่ลงไปใน dripper เวลาเรามีไม้นะครับตัวนี้นะครับมันจะช่วยเวลาเรา แหย่ลงไปที่รูตรงนี้นะครับมันจะสะดวกขึ้นแล้วก็เวลาเอาน้ำร้อนนะครับ เทรอบตรงนี้นะครับมันจะทำให้กระดาษกระชับมากขึ้น เวลาเราลวกน้ำเห็นไหมครับ มีตัวนี้แหย่เข้าไปที่รูตรงกลางมันจะทำให้กระดาษมันกระชับแล้วก็ ใช้รูดนะครับส่วนไหนที่มันไม่เรียบกับพื้นผิวนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวที่มากับถุงมันก็จะ มีการแนบกับขอบ นะครับ ของ Hario นะครับเขาจะมีออกแบบมาเพื่อมีร่องเพื่อช่วยในการระบายน้ำเวลาเราใส่ผงกาแฟลงไปที่ตัว dripper นะครับตัวกระดาษกรองตัวนี้ก็จะช่วย ให้น้ำไหลซึมออกด้านข้าง ได้ด้วยดี นะครับมันก็จะ ได้ระนาบ พอดีนะครับ สำหรับการมีไม้แบบนี้มันก็สะดวกตรงที่ว่าเวลาเราลวกกระดาษนะครับตัวขอบกระดาษมันจะชิดกับตัวเส้นขอบตรงนี้นะครับ ได้เร็วขึ้น เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่จะมาลวกกระดาษเพราะว่าในคู่มือเขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะครับว่าต้องลวกกระดาษอย่างนี้นะครับแต่เราก็ไปร่ำเรียนมาตามสูตรสำนักต่างๆเขาต้องลวกกระดาษก่อนอะไรประมาณนั้น นะครับก็ มีความสะดวกที่จะใช้ไม้อย่างนี้ นะครับกระทุ้งลงไปที่รูตรงกลางนะครับมันก็จะทำให้ ปลายตัวนี้มันลงไปได้เร็วขึ้น ทำให้การดริปของเราเนี่ย มีการไหลของน้ำได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ก็แค่นั้นเอง ใส่ผงกาแฟลงไปนะครับ เราก็ดูว่า น้ำมันจะไหลยังไงนะครับผมจะไม่ได้ทำตามสูตร เหมือนใครๆนะครับ คลิปนี้ก็ในการเทวนรอบเราจะไม่เทน้ำออกด้านข้างเพราะอะไรครับเพราะมันมีร่องแค่นั้นเอง ร่องที่อยู่ด้านข้างของ Hario เขาออกแบบมาเพื่อระบายน้ำด้านข้างได้ด้วยนะครับ ก็เลยมีการแนะนำว่าอย่าเทน้ำออกไปนอกขอบอะไรประมาณนั้น ถ้าเป็นขอบเรียบก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งนะครับก็ต้องดูตัว dripper ด้วยนะครับว่าถูกออกแบบมายังไง ดูการไหลของด้านข้างด้วยนะครับผมให้ดูด้านข้าง แล้วก็ดูด้านบน อันนี้เป็นกาทามอตัว สามร้อยมิลนะครับ ผมก็จะถือได้นานหน่อยเพราะว่ามันขนาดเล็ก อันนี้ใช้คอมมานเต้ประมาณ ห้าสิบสองคลิกนะครับเพราะเป็นเลดคลิก จะใช้ตัวเลขเยอะหน่อย ถ้าใครใช้คลิกธรรมดาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกคลิกนะครับขนาดเมล็ดกาแฟ ขนาดเมล็ดกาแฟแล้วแต่คนชอบนะครับ เราก็จะไม่ออกนอกขอบเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Hario เขา ออกแบบมาเพื่อมีการระบายด้านข้างได้ด้วย ถ้าเราเทออกนอกขอบน้ำจะไหลตรงขอบตรงนี้ออกไปนะครับ ทำให้น้ำไม่โดนขอบกาแฟตรงนี้นะครับ โดนขอบตรงนี้ ไม่ดีนะครับ เพราะว่าน้ำจะไหลผ่านตรงนี้ ลงไป ไม่ผ่านกาแฟ ดังนั้น Hario เขาก็เลยแนะนำว่า อย่าเทออกนอกขอบ นะครับบริเวณรอยรอบตรงนี้ โอเคนี่เป็นตัวอย่างนะครับ ดูน้ำไหลด้านข้างผมมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้เราดูด้านข้าง ถ้าเราเทล้นนะครับ เทล้นน้ำมันก็จะล้นตามอะไรครับผม ตามขอบรอบนอกเห็นไหมครับ เพราะเขาออกแบบว่าให้น้ำมันซึมออก นอกด้วย เวลาดริปก็ต้องดูแล้วว่าถ้าอย่าให้น้ำมันล้นเพราะอะไร เพราะตัวนี้นะครับ ขอบ เป็นร่องของเขาอยู่ ถ้าเป็นแบบ dripper ที่เป็นขอบเรียบนะครับ น่าจะเทล้นได้นะครับ อันนี้มันเป็นของ Hario เขาแนะนำให้เป็นทำแบบนี้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว กระดาษกรองที่มาพร้อมกับถุงที่มันมีติ่งตรงนี้ ติ่งตรงนี้ก็ช่วยในการ แงะกระดาษออก แต่สำหรับการเก็บก็เนี่ยครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับ จำเป็นตอนที่แกะแค่นั้นเอง ดึงออก ก็ไม่จำเป็นเลยนะฮะไอ้เจ้าติ่งๆตรงนี้ สำหรับกระดาษที่มาจากกล่องนะครับ ตัวกล่องตัวนี้ มันจะเป็น ผิวตรงนี้นะครับ ด้านขอบจะไม่มีติ่งๆเหมือนกับตัวที่มาจากถุงเลยนะครับ เวลาเอาออกก็ ผมว่าตรงนี้ง่ายสุดแล้วนะครับ ดึงจากขอบตรงนี้ ดึงออกจากเพื่อนง่ายสุดแล้ว ตัวนี้มันจะนิ่มกว่าตัวที่มาจากถุงนะครับ ตัวที่มาจากกล่อง เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็พับกระดาษ กระดาษรู้สึกนิ่มกว่า ถ้าไม่มีตัวไม้ กระทุ้งตรงจุดตรงกลางตัวนี้นะครับ เราต้อง กรีดให้แน่นหน่อยนะครับ กรีดให้ดีๆหน่อย มันจะได้ กระชับกับตัว dripper นะครับ เวลาง้างออกมันก็จะไม่มีติ่งเหมือนกับตัวที่มาจากถุงนะครับ ผมว่าก็ไม่ใช่อุปสรรคอะไร เวลาเราวางกระดาษบน dripper นะครับ แบบไหนก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรามีตัวเนี้ยคอยกระทุ้งตรงกลาง แล้วก็ลวกกระดาษมันก็จะมีการแนบ ชิดกับขอบได้เร็วขึ้น แค่นั้นเอง เพราะว่าทางคู่มือของเขาเขาให้เอากาแฟเทลงไปเลย แล้วก็ดริปไปเลย ไม่ได้ลวกกระดาษนะครับนั้นเป็นความเชื่อความชื่นชอบของหลายๆคนที่นิยมกันก็คือต้องลวกกระดาษก่อนก็แค่นั้นเอง ก็แล้วแต่เรานะครับ ไม่มีถูกผิดว่าจะชอบรสชาติแบบไหน เวลาเราลวกกระดาษนะครับ ก็ไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมนะครับ สไตล์ของ Hario ก็คือมันจะมีร่องเพื่อระบายน้ำออกด้านข้างได้ด้วย นะครับ ดังนั้นเวลาจะคิดสูตรในการดริปนะครับ ก็ต้องเผื่อด้วยว่ามีการไหลน้ำ ออกด้านข้างได้ด้วย คลิปนี้นี่ผมสาธิตให้การดูการไหลของน้ำนะครับ โดยดูจากกล้องด้านข้างได้ด้วยนะครับ มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันแค่ความนิ่มของเนื้อกระดาษ เดี๋ยวผมก็จะเทผงกาแฟลงไปนะครับ เรามาดูกันว่า ผงเบอร์เดียวกันมีการไหลของน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็วนไป ผมติดที่กล้องนะครับ อาจจะวนได้ไม่ดีเท่าที่ไร ให้ดูการไหลของน้ำก็ไม่ต่างกันนะครับ รสชาติได้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ซึ่งผมยังไม่ใช่เซียนกาแฟยังแยกออกเรื่องของรสชาติยังไม่เก่งนะครับ ผมก็ เอามาให้ดูเรื่องของการไหล เราเห็นด้านข้างว่ามันไหลยังไงนะครับ ด้านบนมันไหลยังไง วิธีการเทอย่าลืมนะครับ เราจะไม่ออกด้านข้างมาก เพราะว่ามันมีการไหลออกด้านข้างได้ด้วย เพราะเขาทำร่องไว้อยู่ในตัว dripper ของ Hario เขา จะไม่เหมือนพวกเรียบๆนะครับ ดังนั้นเวลาเราจะ drip นะครับ เราต้องดูบริบทของตัว dripper แต่ละอย่างด้วยว่ามันระบายออกด้านข้างได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เวลาเรา drip เราต้อง ดูนะครับด้วยว่าจะเทน้ำ ช่วงไหนห่างทำไมต้องวนนะครับ ก็ประมาณนั้น ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ อันนี้ผมให้ดู เรื่องของการไหลของน้ำออกด้านข้างมันเป็นยังไงนะครับ พอมาถึงจุดนี้คนจะวนเฉพาะตรงกลางหรือเปล่า เพราะว่าตัวผงกาแฟมันลอยขึ้นมาข้างบนหมดแล้วอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันมีตัว support เลยครับ รูด้านข้างของเขารูด้านข้างที่ไหลออกมาตรงนี้นะครับ เป็นร่องที่ทำให้ไหลออกมาดังนั้นพอถึงจุดปลายเราควรที่จะวนเฉพาะข้างในหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น นะครับ ก็ มาแนะนำกันแลกเปลี่ยนความรู้กัน โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม มันก็ไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่นักนะครับ ก็แค่นิ่มกว่า เนื้อกระดาษนิ่มกว่า การเอาออกไปทิ้งเห็นไหมครับ ไอ้ติ่งๆตรงนั้นก็ไม่จำเป็น ก็ จับมาสี่มุม นะครับ แค่นี้เอง มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม